สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับ เหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ รุ่นพรหมพันล้านนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ผมออกที่วัดเทพกุญชรนะครับ ผมเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับผมเหรียญเม็ดกระดุมรุ่นแรกนะครับ ผมของหลวงปู่ดู่นะครับ นี่ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับ ผมจะตอกโค้ดแล้วก็รันหมายเลขกำกับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่ดู่เลยนะครับ ผม ครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ดูนะครับ ผมอันนี้พุทธาภิเษกใหญ่นะครับ มีเกจิร่วมเสกถึง สิบสอง รูปเลยนะครับ เช่นหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเฉลิมวัดพญาตหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้นะครับ หลวงพ่อชมวัดโปรดสัตว์นะครับ หลวงพ่อทวีศักดิ์หรือเสือดำนะครับ ผมก็มาร่วมเสกนะครับ ผม ครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงนี่เป็นเหรียญที่น่าเก็บครับ ผมนี่ให้เด็กใช้ได้เลยนะครับ ผม แถมราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ผมแค่หลักร้อยต้นๆนะครับ ผมก็ก็มีสามารถซื้อได้แล้วนะครับ ผม นี่นะครับ ผมเหรียญเม็ดกระดุมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ ผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ขอบคุณนะครับผม